ใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็ เนี่ยค่ะครัวคุณเอ็ด ใส่ผงกะหรี่ลงไปพอประมาณนะคะทุกคน
เบิดขวด ขวดเก่า
แล้วก็ใส่ ซีอิ๊วขาว <laughs> ไม่ได้แนวเหมือนวะนะ
เบิดเลย
แล้วก็ใส่ อย่างวะ
น้ำมันหอย
น้ำมันหอยลงไป
กระเทียมดอง
ใส่หลายหยอดพะนะ
ก็อยู่ก็ว่าจองนี่ล่ะ
ใส่จงหนึ่ง แต่ไม่รู้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ก็
ลูกก็เสียบ เห็นแล้วเป็น ผู้ว่าจะซุ่มบริษัท
ถ้าชอบหวานก็ใส่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณใส่ลงไปเลย อืม แล้วก็ใส่รสดีนะคะ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส
อร่อยก็ใส่เยอะ
ใส่ลงไปเลย ใส่ผงชูรสนะคะ
ของแซ่บ
ผงแซ่บ มีคนสวีทกันหนึ่งอัตรา โอ้ย ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำ
อืม
ซีอิ๊วดำลงไป
ต้องล้างหมดละ บ่ละ
แล้วก็เทน้ำใส่ให้ท่วม
ค่อยๆค่อย
ท่วมหมูนะคะ
ค่อยๆท่วม พอพอมีหลายไหม
บคนบอกพะนะ
หืมผมเดือด
แล้วก็
เครื่องของกดมันจะขึ้นมาเอาเฮ้ยถามมาใส่ก่อน
ทำการ อ้าว ลืมใส่ถ่าน เราจะ ต้มเป็น เตาถ่านนะคะ
เตาแก๊สเตาถ่านได้หมด
เพื่อ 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 เพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> เอาถ่านใส่เร็วฟุกแบกัง เพื่อไม่ให้ใช้พลังงานเยอะเกินไป ใช้ถ่านดีกว่า แน่
แล้วก็เอาขึ้นเตาเลยนะคะทุกคน แล้วก็ ต้มจนกว่ามันจะเปื่อยนะคะ รอไป ประมาณประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณจะชั่วโมง อืม ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะมาเจอกันนะคะ
ปลาปลาหวาน
ต่อไปนะคะ เราก็จะเอาตับนะคะ ใส่ใส่ข้างบนนะคะ
เตรียมอุปกรณ์ไปทำน้ำจิ้ม
นี่ เราก็จะเอายองเอายองไว้
ยอง
เอาเอาตับยองไว้ข้างบนนะคะ นี่เรียกว่าหน้าบนนี้
วางไว้ข้างบน
โอ้วางไว้ข้างบนนะคะ
หยองไทบ้านใด
แล้วก็เอาเอาไข่
ก็บอกนี่
เอาไข่ต้ม
คนอีสานเขาพูดจริงสิ
เอาเอาไข่ต้มใส่ในนี้เลยนะคะ ทุกคน
เอาตับวางยองเลย
นะ
ปลอดภัยยัน
นี่ แล้วก็ปิดฝานะคะรอรอ
ต่อไปนะคะเราก็จะใส่พริกแกงนะคะลงไป น้ำเดือดแล้ว ก็ใส่พริกแกงลงไป ใส่ไปเลย ดูสาธิตตัดต่อได้ คนให้เข้ากันนะคะ แยกกันได้ แล้วก็คนพริกแกงให้ทั่วเลยค่ะ ลำไร เอออุ้ยมันกระตุกดอกไว้ นิสัยไม่ดีพูดใส่กล้อง เห็นกูก่อนนะ เออเขาเรียบร้อยละ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะใครชอบอะไรก็ใส่นะคะมะเขืออะไรใส่ลงไปเลยค่ะ อ่าเอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลย เบิร์ดได้ก่อนบอกไปเลยว่าที่ตาตามันนั่นละ
ผ่านไปครึ่งชั่วโมง <laughs> ชั่วโมงแล้วนะคะว่า
ชั่วโมงนะ
เราก็จะมาดูโยยไก่แล้วนะคะว่าตอนนี้โยยไก่เรา
ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ จะสำเร็จเป็นผลเป็นโยยหรือ
เป็นยังไง นี่นะคะก็ เปิดดิ นี่มันก็จะเดือดงี้นะคะ แล้วก็
แต่ว่ายังไม่สุกดีเฉย
แต่ว่ายังไม่สุกดีนะ ก็จะรอให้มันมันเปื่อยนะคะ เราก็จะ มาดูอีกทีหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะคะ เราจะมาดูอีกทีหนึ่งค่ะ เมี่ยงของเรานะคะก็จะมี เป็นข่า แล้วก็ ตะไคร้
ก็หน่อยเดี๋ยว
แล้วก็ขิงโอ้กระเทียม นี่นะคะ มีแค่นี้แล้วเครื่องเมี่ยง แล้วก็จะเป็นพวกผัก
พริก
เราจะพาไปดูผักนะคะทุกคน
ตามไปที่เลย
ผักของเราก็จะมีเป็นหอมลาบ แล้วก็
แต่
แล้วก็ใบละเมอ ใบละเมอ แล้วก็ใบ สลัด
เครื่องเนี่ยมันยัง
นี่เราก็จะมาสอนซอยเครื่องเมี่ยงของโยยนะคะ ก็ นี่เป็นตะไคร้นะคะ
คุณอะไรจะทำกิน
ใส่ไปเลย
ไม่กินไปดูเกลือบ้านเรา นี่เกลือบ้าง นี่อะไรไปบ้างตักใส่ถุงมันก่อนแล้วมันเหลือ ที่กินนี่มือมันจะว่าเรา ลากไปต้มไก่บ่ หวานไหม มันหวานไหม ได้มันเปรี้ยวมัน นี่กูอยากหรอ ที่กินมันไม่ได้กูกิน
จะเป็นค่ะ
น่าจะซื้อไปนะกูการให้มึง เลี้ยงผมไป
เดี๋ยวมันอ่ะ
โอ้วันแต่ใครมันก็ใหญ่แท้ มันบ่บางตัวนี้
เอาให้เบาดิ
ให้บางเนาะก็อย่างง่ายค่อยๆเรื่องของซอยกับหน้าซอยก็ต่างกัน เห็นไหม ต่างกัน เขายังได้อยู่พูดนี่เชียวดี อันนี้ก็ได้อยู่แต่ไม่ค่อยอร่อยกินง่าย อันนี้ เฮ้บ่ บางทีซอยเขียงสิมันขาอ่อนขาหน่อยมันขานี่ก็ที่เป็นแม่น ซอยอยู่นี่ อันนี้มันดูดีหรอก มันเป็นตอนโปรที่ดี โอเคสอนละ ตะไคร้บางก็ดียังดีหาที่อยู่แต่ตัวให้ท้ายรูปมันต้องขับสวยๆหาด้วยนะ
เนี่ยค่ะทุกคน ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มดูนะคะอันดับแรกนะคะคือใส่กระเทียมกระเทียมลงไปนะคะ
ทำไมอ่ะ
ทำกระเทียมให้ละเอียด
มีทำอะไรบ้างคะ อันนี้นะคะที่เด็ดนะคะก็คือกะปินะคะทำให้อร่อย แล้วก็ตัวนี้
ใส่
ยั่วนะ
แล้วก็ใส่ใส่พริก
เอาพริกมาตำตำไหมบอกพริกกระเทียมตำกัน
ก็ใส่พริกลงไป
อ๋อแบบคือ
ตำพริกพริกทอดกันไม่ตำเดี๋ยวก่อน
ความยิ่งใหญ่ ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี่เบาแต่เขี้ยวข้าคือเบา วันนี้เราจะมาทำน้ำจิ้มแบบยา
ของยานางเหรอ
แอบถ่ายตรงไหมเนี่ย นี่ ไม่เห็นหูด้วย ตำจนมันละเอียดใช่ไหมปะนะ
อืม โอ้ยยังไม่ลงเลย เอา เอาไม่เพื่อน
ละเอียดแล้วแล้วก็อะไรใส่
กะปิกับตับกับกะปิกับตับ
ต่อไปนะคะก็จะใส่กะปิกะปิประมาณ
ครึ่ง
ประมาณครึ่งครึ่ง
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชานะคะแต่ว่าเอาลงไม่ได้ ประมาณ
เนี่ยนะ
ประมาณเท่านี้นะคะทุกคนต่อไป แล้วก็ตำให้เข้ากัน
กระดูกไม่แข็ง มันมันสิแหน
ต่อไปต่อไปต่อไป
มันสิแหนหมูปลาไหลด้วยกระดูก
แล้วก็ใส่ตับตับลงไปนะคะ ตับที่เราเอาไปต้มใส่กับโยยนะคะทุกคน
มันก็ดีมัน
นี่ค่ะ
ทำน้ำอย่างนี้ไปยังไง ไปขาดิ
ให้เขากินแล้ว
ว่าจงไม่แด่
ก็น่าบอกกินนะ
อืมผมก็ยังไม่ได้กิน
นี่นะคะ แล้วก็ใส่ไข่แดง ลงไปใส่
มันไม่ได้ทำได้
น่าเสร็จแล้วอะไรยัง
นี่เรา
เป็น
ตัดลงไป
แล้วก็ถั่วตับนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย
บอกเลย
แล้วก็ใส่
สวย
ถั่วลิสง ก็ทำให้เข้ากันเลยนะคะ เรื่อยทำไปทำไปเรื่อยๆจนมันเข้ากันนะคะทำไปจนมันเข้ากัน
น้ำมะขามเปียกลง
ทำให้มันละเอียดก่อน
ไม่ต้องละเอียดไร
อย่าเพียวเลย
อย่าลืมความอย่าลืมความคนเคย
ไปแล้วก็ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยนะคะ
คนคน อย่าตอนนั้นน้ำน้ำ
นี่ คือน้ำมะขามเปียกที่ผสมกับโยยน้ำโยยค่ะ
สี่โมงสามโมง
ผัดกันซีอิ๊ว
ก็น่าจะไปเลยว่ะ
อืมใช่รถไม่พอหรอกครับ
แล้วก็ฝึกนะคะ
อืมคนทำไม่ก็
จะมันจะจับ ก็คนให้มันเข้ากันนะคะมันก็จะมีแบบถั่วที่ยังทำไม่ละเอียดนะนี่เห็นไหมแต่ว่ามันเข้ากันแต่ว่าสังเกตดูนะคะมันน้อยใช่ไหมเราก็จะเอาน้ำโยยมาใส่ เอาน้ำโยยมาใส่อีก ล่าสุด <laughs> ล่าสุดดูนี่นะ นะคะ ก็น่าไม่รู้นะ
นี่ค่ะ แม่งเอง
แล้วก็เติมน้ำย่อยลงไปนะคะน้ำย่อย โอเคไปแล้วน้ำมัน
ตั้งแต่เริ่มคลิป
นี่คือน้ำมะขามเปียกนะคะดูดูดูน้ำดูดูน้ำมันจะแตกต่างกันมากเลยอันนี้คือน้ำมะขามเปียกที่เราใส่ต้องใส่มะขามเปียกด้วย แล้วก็ จะใส่มะนาวนะคะก็จะมะนาวอยู่
น้ำตาลทราย น้ำตาลทราย
แล้วก็จะตักหน้าหน้าหน้าใส่เป็นคน ใส่อะไรบอก ไปนะคะเราก็ใส่น้ำตาลทรายประมาณสามช้อนสามช้อนโต๊ะนะคะ คน คนให้น้ำตาลละลาย วันนี้หน้าก็จะมา
คน เหนียววะ ละเอียด
หนึ่งหก
แล้วก็ใส่มะนาวนะคะ
ใส่มะนาวเบิดละ น้ำขามเปียกเปรี้ยวเลย
ใส่มะนาวค่ะเย้ย มือเราก็ต้องล้างก่อนนะคะไม่ล้างมันก็จะโดนหนวดหน่อยนิดนึง โอ้ใส่มือเพราะว่าเป็นแผลมือ ก็
น้ำปลา
ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ปลามาก
โยยแอมชิมนัวมันพอมาชิมมันจะแม่
แล้วก่อนนะ
สาม
น้ำปลานะคะเขาก็ใส่สามช้อนสามช้อนตวงนะคะ
สามที
เพราะมันคล่องหน่อยนะเออมาคล่องเลยนะ
ให้มันเต็มเลย
ไก่สายซ้อนคุณเฮียลูกคุณซ้อน
พอค่ะพอพอใส่ไปลงไป
ปักวัน
ชิมรสสามรส เปรี้ยวเค็มหวาน
ถ้าเราทำเองนะคะเราก็ชิมในทัพพีได้เลยนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเราทำขายนะคะเราก็
เดี๋ยวช้อนมา มาชิมไม่ได้
ได้
ออกคลิปไอ้สัตว์
ไม่ต้องขาย นี่เราจะชิมกัน เปรี้ยว
ต้องไม่นั่งชิมเปรี้ยวเลยขนาดมันออกหวานเนาะ
เปรี้ยว เราก็จะน้ำปลาโอ้น้ำตาลใส่
นัวแล้วอ่ะ น้ำปลา
แต่ว่าไม่ต้องใส่ผงชูรส
เออนั่นแหละใช้หลังเอาแล้วน้ำปลาใส่กะปิ
น้ำปลาเราก็จะใส่ทับพีนะคะ
นี่กะปิ
แล้วก็อาชิโนโมโตะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนทัพพีเนาะใส่ด้วยความนัวนะคะใส่เยอะมากใส่มากนัวมากนะคะใส่มากนัวมากนะคะอย่าแซ่บไปก็ใส่หลาย
ที่เมือง
ก็
แต่นี้คือน้ำปลากับน้ำตาลนั่นแหละ
ชิมค่ะ
ละลาย
อ่ะส้ม
แม่กู
คือยังไม่ได้หนัวเพราะว่าเราใส่น้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำมะนาวทุกคน แล้วก็จะตัดด้วยน้ำตาลนะเพื่อความ perfect นะก็ไปแต่ว่านี่เราไม่ ไม่ได้ใช้มะขาม
บอกคุณว่าปรุงยังไงได้สามรสเค็มเปรี้ยวหวาน
โดนไปนะ
บอกครับ
ใส่น้ำปลาอีกนะคะ
บอกคุณว่าปรุงให้ได้สามรสเค็มเปรี้ยวหวาน
รู้สึกว่ามันจะเป็นโรคไต แต่ก็ไม่นะคะ
เค็ม
แต่ว่าเราจะปรุงด้วยสามรสนะคะน้ำนี้แต่ว่ามันไม่ข้นแล้วนะทุกคนแต่ว่า ทำไมมันเป็นรสชาติแปลกๆเราจะให้ผู้เชี่ยวชาญชิมแล้วกัน
ที่อิ่มเข้า เอาหวานเอาหวานพี่
แต่ว่ารอบนี้คือปรุงแบบไม่ได้รสชาติกะทิค่ะเสร็จแล้วนะคะย่อยไก่แล้ว เขาเรียกว่าย่อย
โยยหมู
ก็เสร็จแล้วนะคะย่อยหมูแล้วนะคะ
ช่วยหมูโยย
นี่ เออย่อย พันกับ
หัดเว้าไทยหลาย
สลัด
อย่าแอนอย่าบูลลี่
อืม
นก เจ้าบินเจ้ยเจิดหนี้ ฮักเฮานี่อยู่คนละกำเครื่องโฮดีบ่
ทำเองกินเองนะคะ
ข้าเงาะป่าบ้าใบ
เออไม่มีเครื่อง
รสชาติก็จะเป็นแปลกๆหน่อยเนาะ
บ่ควรคู่รจนาน้อง ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคน
น้ำจิ้มนะตำเองค่ะที่เรามีคลิปนะ
ใจฟองปลิวหายไปตามปอง ความหักที่เคยได้จากน้องบินไป
แต่ว่าผักมันไม่คมนะเพราะว่าไม่มีเมี่ยง
คือนกเจ้า
ทำไมไม่เอามา
เออใส่นี้ด้วย
นก เจ้าบินเจ้ยเจิด
วันนี้ก็น่าจะไม่ได้กินหรอกนะคะ
ใส่นี้
หนี้
เครื่องเยอะมาก
ฮักเฮานี่อยู่คนละกำปาย
มิดคนเดียวเลย เฮ้ยพัดลมมาท่าน
ขาเงาะป่าบ้าใบ
นี่ เสร็จแล้ว
บ่ควรคู่รถจะนา
อันนี้ของเด็ด
แต่ว่า
น้อง
ประจำจังหวัดหนองคาย
ใจประสงค์ห้างกลางบ้าน ก็ว่าดงคนใจฟังปลิวหายไปตามปอง
อร่อยไหม อร่อยกดเยี่ยมค่ะ
ความหักที่เคยได้
โอ้โหน่ากลัว